ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom TV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU Wisdom TV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Store
สถานี RSU Wisdom TV ร่วมกับ มหาวิทยาลัย Rangsit เสนอ สิทธิ์สร้างสรรค์ วิชาสร้างคุณค่า ของคนวัยเรียน กับรายการ Rangsit คิด Rangsit
ข้าวเป็นเมล็ดของพืชในสกุลข้าวที่พบมากที่สุดในเอเชีย ข้าวเป็นธัญพืชซึ่งประชากรโลกบริโภคเป็นอาหารสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทวีปเอเชีย จากข้อมูลเมื่อปี 2553 ข้าวเป็นธัญพืชซึ่งมีการปลูกมากที่สุดเป็นอันดับ2ทั่วโลก รองจากข้าวโพด ปกติการปลูกข้าวเป็นแบบปีต่อปี ทว่าในเขตพื้นที่ร้อน ข้าวสามารถมีชีวิตอยู่ได้หลายปี อาจจะนานถึง 30 ปี ต้นข้าวสามารถโตได้ถึง 1.8 เมตร ขึ้นอยู่กับพันธุ์และความอุดมสมบูรณ์ของดินเป็นหลัก มีใบที่เรียวและยาว 50-100 เซนติเมตร และกว้าง 2-2.5 เซนติเมตร ช่อดอกห้อยยาว 30-50 เซนติเมตร เมล็ดกินได้เป็นผลธัญพืช ยาว 5-12 มิลลิเมตร และหนา 2-3 มิลลิเมตร ในการเตรียมดินสำหรับเพาะปลูกข้าวเหมาะกับประเทศและภูมิศาสตร์ที่ค่าแรงต่ำและฝนตกมาก เนื่องจากมันใช้แรงงานมากที่จะเตรียมดินและต้องการน้ำที่เพียงพอ อย่างไรก็ตาม ข้าวสามารถโตได้เกือบทุกที่ แม้บนเนินชันหรือเขตภูเขาที่ใช้ระบบควบคุมน้ำแบบขั้นบันไดในประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม มีพื้นที่เพาะปลูกข้าวมากเป็นอันดับ2ของอาเซียน และเป็นแหล่งผลิตข้าวอันดับต้นๆของโลก แต่ชาวนากลับมีฐานะยากจน เนื่องจากชาวนาส่วนใหญ่ทำนาแบบผู้จัดการนา โดยการจ้างผู้อื่นทำนาให้เกือบทุกขั้นตอนของการเพาะปลูก ตลอดจนการเก็บเกี่ยวผลผลิต อีกทั้งยังมีการใช้สารเคมีอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลานาน ก่อให้เกิดมลภาวะทั้งในดินและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังประสบปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำที่เกิดจากความชื้นของข้าว จากเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ดร.อาทิตย์ อุไรรัตน์ อธิการบดี มหาวิทยาลัย Rangsit เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้น จึงมีนโยบายที่จะแก้ไขและช่วยเหลือชาวนาให้พ้นจากปัญหาดังกล่าว
เรียนพี่น้อง เกษตรกรชาวนาหนองสาหร่าย และตำบลใกล้เคียง ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะมาร่วมในพิธีทำขวัญ ข้าว และพิธีเปิดโรงสีข้าวต้นแบบ ในโครงการนวัตกรรมนาข้าวและชาวนาอัจฉริยะในวันนี้ เราคนไทยทุกคน ตระหนักดีว่า ข้าวคือชีวิต เป็นชีวิตของคนไทยทุกคน และชีวิตของไทยทั้งชาติ ข้าวมีคุณค่าล้นเหลือ ต่อชาติของเรา ทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคต ที่สร้างความผาสุกให้คนไทย และบ้านเมืองไทยของเรา มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ เราโชคดีและสุขสบาย ในความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดินไทย และภูมิใจ ในปัญญาชน ของบรรพบุรุษไทยเรา จนเราอาจจะทำให้เราลืมไป ในคุณค่าของข้าว และชาวนาที่ปลูกข้าว ปล่อยปละละเลย ไม่ใส่ใจ ไม่พัฒนา จนทำให้ชาวนาต้องตกระกำลำบาก ทุกข์ยาก ยากจน ยากไร้ อย่างที่ไม่ควรจะเป็น
ในการเข้าร่วมโครงการนะครับไม่ได้มีใครชักชวนเนาะเผอิญท่านได้มอบหมายให้บุคคลท่านหนึ่งนะครับมาหาชุมชนที่เป็นชุมชนต้นแบบที่จะเข้าร่วมโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาชาวนาอย่างเป็นระบบนะครับก็เลย มาประสานกับผมโดยตรงนะครับแล้วก็ให้ผมนี้คัดเลือกเกษตรกรนะครับจำนวนพื้นที่ทำการได้ประมาณสัก500ไร่นะครับแล้วก็หาเกษตรกรไม่เกินประมาณสัก 20-30 รายให้เป็นกลุ่มเล็กๆแล้วก็สามารถที่จะดำเนินกิจกรรมตามโครงการได้นะครับเป้าหมายโครงการคือ1ต้องการภูมิความรู้จากชาวบ้านนะครับแล้วก็องค์ความรู้จากทางอาจารย์ที่รับผิดชอบดูแลโครงการนะครับมาผนวกกันออกมาเป็นโครงการชาวนาอัจฉริยะนะครับ
ก็คือเริ่มต้นเนี่ยที่ได้รับมอบหมายจากท่านอธิการบดีคือดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นี่นะคะ ได้มอบให้วิทยาลัยนวัตกรรมเกษตรเนี่ย ให้มาทำโครงการนี้นะคะก็เนื่องจากว่าแต่เดิมเนี่ย เกษตรกรหรือชาวนาเราเนี่ยมีปัญหาเรื่อง การจำนำข้าว ก็คือพูดง่ายๆว่า ทำนาตรากตำทำนาลงทุนสูงแต่ว่าขายข้าวไม่ได้ราคาตรงนี้ค่ะ ท่านก็มีความคิดว่า ในเมื่อเกษตรกรเนี่ยซึ่งเป็นฐานรากเป็นคนสำคัญของประเทศไทยเนี่ย ทำงานก็เพื่อประเทศชาติแล้วทำไมถึงยังไม่ได้ผลตอบแทนเท่าที่ควรก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้ค่ะ โครงการนี้จะช่วยตอบโจทย์ทำให้ชาวนาเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองและพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็เป็นที่พึ่งพาของ ชุมชนแล้วก็ของ คนไทยทั้งประเทศนี้ให้ได้ค่ะ
ก็ รู้จักกับท่านอาจารย์นะคะอาจารย์เราเข้ามาแนะนำแล้วก็มาคุยกับคุณแรมค่ะก็เลยได้เข้าร่วมโครงการกับท่านอาจารย์ค่ะ
ในโครงการนี้ก็คือรู้จักจากในของผู้นำของหมู่บ้าน และส่วนตัวผมเองก็คือในระดับของผู้นำด้วย ก็ได้เข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือกันว่าเขามีโครงการดีๆจากม.Rangsit
ก็เข้าโครงการมาแต่ก็ พอดีลูกๆกับ แม่ของเขาไม่ได้เข้าโครงการเพราะผมแบ่งนาให้เขาทำ พิเศษทีนี้เขาปีนี้เห็นว่า มันเป็นทางที่ดีก็เลยเข้ามารวมให้ผมเอามารวมเข้าโครงการด้วยก็ลูกก็ไม่ว่าอะไรก็ดีก็เห็นดีด้วยครับ
ถ้าทำมีอยู่ในโครงการนะ จะทำข้าวให้ได้ราคาดีเพราะว่า ไงล่ะดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่องยาแบบ ใช้แบบไม่ใช่ใช้สารเคมีมากงั้นนะ ก็จะขายให้ได้ราคาดีหน่อย
หมายถึงว่า มาดูแลเรื่องการทำนาใหม่ คืออยากจะให้ชาวบ้านให้มีสุขภาพดี ก็ให้มาทำนาไร้สาร ส่วนใหญ่นะครับที่คุยกันนะครับ ก็เลยคิดว่า จริงๆแล้วการทำนาไร้สารเนี่ย มันก็น่าจะดีต่อสุขภาพแล้ว และคนกินอีกทั่วไปที่เราต้องเอามาจำหน่ายที่โรงสีและโครงการนี้เขาก็จะมีโรงสีให้กับคนในชุมชนด้วย เพื่อ มันได้ประโยชน์เยอะนะครับโรงสีตรงนี้ก็คือเราเหมือนคล้ายๆเราเป็นร่วมหุ้นกันเงี้ยเป็นเจ้าของเองด้วยอะไรด้วยก็เอาข้าวมาจำหน่ายตรงนี้เราจะได้ทั้งข้าวสารทั้งเปลือกทั้งรำอะไรเงี้ย ก็เลยว่าผมก็เลยนึกว่าโครงการนี้มันน่าจะเพิ่มรายได้ให้กับเราได้อีกจากทั้ง เมื่อก่อนเราได้เกียร์ละ 7-8,000 บาทก็ได้เท่านั้น อันนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ 7-8,000 บาทเราอาจจะได้เพิ่มรำเพิ่มปลายเพิ่มรายได้อีกอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีปันผลในช่วง ปลายปีอะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าโครงการนี้ก็น่าจะ พอเลี้ยงตัวได้
โดยชุมชนหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ได้แสดงความจำนงเข้าร่วมโครงการ นวัตกรรมนาข้าว ชาวนาอัจฉริยะ
ความรู้สึกในการมอบหมายที่ได้รับผิดชอบเป็นตัวประธานโครงการนะครับ ก็รู้สึกว่ามันตื่นเต้นว่าโครงการที่ผ่านมาเราไม่เคยทำในเรื่องของการแปรสภาพ เราไม่เคยทำเรื่องของการจำหน่าย แต่เราทำเรื่องของผลิตอย่างเดียว แต่ครั้งนี้นะครับต้องรับผิดชอบดูแลตั้งแต่การผลิต เรื่ององค์ความรู้ เรื่องการกระบวนการการแปรรูป ตลอดจนการจำหน่ายนะครับ ก็เลยทำให้หนักใจในเบื้องต้นนะครับ แต่ทุกวันนี้โครงการเดินได้ประมาณสัก 20-30% ก็ไม่หนักใจนะครับ เนื่องจากเกษตรกรเองให้ความร่วมมือ ในส่วนของอาจารย์ที่รับผิดชอบโครงการก็เริ่มที่จะมาคลุกคลีกับเรามากขึ้น แล้วอนาคตก็สามารถที่จะแปรสภาพข้าวส่งออกจำหน่ายได้เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรเรานะครับ นี่คือความมั่นใจในเบื้องต้นนะครับ
จึงเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่เราได้มาร่วมแรงร่วมใจกัน มาเจียระไนโครงการนวัตกรรมนาข้าว ชาวนาอัจฉริยะในวันนี้ ด้วยการประกาศว่า เราจะไม่ขายข้าวเปลือก แต่เราจะขายข้าวสาร ด้วยการจรรโลงสร้างสรรค์ ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเรา ร่วมรับถ่ายทอดองค์ความรู้ การใช้ข้าวสายพันธุ์ใหม่ การเตรียมดิน การใช้ปุ๋ย ใช้ยาอย่างถูกต้อง จนมาถึงวันนี้ เป็นวันที่เราได้เห็นผลผลิตคุณภาพสูงขึ้น เพิ่มมากขึ้น ออกมาพร้อมบรรจุภัณฑ์ พร้อมจำหน่าย มีราคารายได้มากขึ้นจากการขายข้าวบรรจุถุง ซึ่งจะช่วยให้สามารถพึ่งพาตนเอง ได้อย่างยั่งยืนในอนาคต รวมทั้งสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการทำนา เพื่อรับมือกับภัยแล้งได้อีกด้วย สำหรับผม ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ที่จะนำไปสู่หลักชัย คือวันที่เกษตรกรในโครงการ จะร่วมกันเป็นเจ้าของ โรงสีครบวงจร เครื่องจักรทั้งหมด ตั้งแต่เครื่องอบข้าว เครื่องสีข้าว เครื่องขัดข้าว เครื่องบรรจุข้าว ที่ไม่มีที่ไหนมาก่อน และองค์ความรู้ที่จะหล่อเลี้ยงท่าน และขยายผลออกไปให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติในอนาคต จึงขอให้เรา ร่วมแรงร่วมใจกัน สืบสานโครงการนวัตกรรมนาข้าว ชาวนาอัจฉริยะ ให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต ทั้งในประเทศ และต่างประเทศ ผมขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่าย ที่ร่วมก่อตั้ง ศึกษาวิจัยแนวทางปฏิบัติ คิดค้นนวัตกรรมการผลิต การแปรรูป และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องเกษตรกรชาวนาหนองสาหร่าย ที่นำแนวคิดไปสู่การปฏิบัติ จน มาประสบผลสำเร็จ ในวันนี้ ผม ขอเปิดโรงสีข้าวต้นแบบ ชุมชนหนองสาหร่ายของพวกเราทุกคนณบัดนี้ และขอให้โครงการนี้ มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ในทุ่งนาแห่งนี้ให้กลายเป็นทุ่งทองหนองสาหร่าย ต่อไปในอนาคต ให้สมกับที่เป็นดินแดน ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ทรงกอบกู้เอกราชของไทยเราให้กลับคืนมา ขอบพระคุณมากครับ
ให้ความรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นอาชีพทำนา ให้เขารักที่จะทำนานะคะให้เขาใส่ใจให้ความประณีต
ค่ะ อืม
โดยที่ไม่ได้ ในช่วงแรกเนี่ยยังไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรมากเลยนะคะจะเริ่มจริงๆก็คือครอบเนี้ย
ค่ะ
ให้เขามีความใส่ใจมีการลงไปดูในนา พอเขาไปดูติดตามเขาก็จะเห็นว่าตรงนี้ข้าวมันเป็นอาจจะเหี่ยวมันอาจจะมีวัชพืช มีแมลงมีโรคเงี้ยเขาก็สามารถที่จะรู้ปัญหาหรือยังไม่ทันเป็นปัญหาเขาก็สามารถที่จะแก้ไขไปได้มันเนี่ยก็คือทำให้ต้นทุนมันต่ำลงแล้วก็ทำให้ผลผลิตมันสูงขึ้น
อืม ค่ะ
อย่างอาจจะดูเอ๊ะไม่ได้ทำอะไรแต่ว่ามันทำไมมันถึงผลผลิตสูงสูงจากแต่เดิมเฉลี่ยเนี่ยฮะ400-500 กิโลกรัมต่อไร่ปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่มเกือบ1,000 กิโลกรัมต่อไร่
สำหรับเสียงชาวบ้านที่สะท้อนมานะครับก็บางคนบางท่านก็นึกเสียดาย
ค่ะ
ที่ท่านอธิการต้องการ500ไร่ถึง
ค่ะ
1,000 ไร่
ค่ะ
แต่เราสามารถรวบรวมชาวนาที่ต้องการปรับเป็นชาวนาหรืออาชีพชาวนามาเป็นชาวนาอัจฉริยะเนี่ยได้เพียงแค่ประมาณแค่ไม่เกิน300ไร่นะครับทุกคนเสียดายประเด็นที่2เมื่อเขาเสียดายผมก็เสียดายยิ่งกว่าเขาอีก2เท่าเพราะเราต้องการให้กระจายครอบคลุมพื้นที่ชาวนาทั้งตำบลหนองสาหร่ายแต่ก็ยังมีโอกาสนะครับคือเมื่อฝนตกมาส่วนหนึ่งแล้ว
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อน้ำมันรวมกันหลายที่มันก็มีโอกาสขยายเมื่อเรามีทุนมากขึ้นเราก็ขยายกระบวนการสมาชิกเพิ่มเติมมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้
เออ ค่ะ
เราคาดว่าอนาคตพื้นที่ตำบลหนองสาหร่ายต้องเข้าร่วมโครงการของเราทั้งหมดกับชาวนาวงเล็บนะกับชาวนาที่ต้องการเปลี่ยนพฤติกรรมในการทำนา
อืม ค่ะ
เราจะไม่รับชาวนาที่ไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ
เนาะของเรานี้ชาวนาของเรา 23-24 รายต้องทำบัญชีครัวเรือนต้องจดทุกขั้นตอนว่าท่าน
อืม
แช่ข้าววันไหน
ค่ะ
ทำเทือกวันไหนปักดำวันไหนให้ปุ๋ยให้ยาวันไหนและเก็บเกี่ยววันไหนพร้อมทั้งสามารถสรุปตัวเลขทุกอย่างให้กับเราได้แล้วเราก็จะมีการจัดประกวดว่าใครใช้ต้นทุนน้อยผลผลิตสูงใครทำนาได้มีผลผลิตที่ค่อนข้างจะเพิ่มเราก็จะประกาศเกียรติคุณซึ่งกันและกันปีนี้เราก็ได้มา2ท่านท่านแรกเป็นชาวนาที่ทำนาด้วยข้าวดำและมีผลผลิตสูงสุด
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
กับอีกท่านหนึ่งเป็นชาวนาที่ทำนาหว่านน้ำตมแล้วมีต้นทุนต่ำแล้วมีรายได้ผลผลิตสูงสุดนะครับเพราะในส่วนของเรานี้เราไม่ได้เกิดเป็นไฟบังคับว่าจะทำข้าวดำหรือข้าวนาหว่านน้ำตม
เออ ค่ะ อืม
เพราะพื้นที่ของหนองสาหร่ายมันไม่ได้เป็นพื้นที่ในการจัดรูปหรือเป็นปฏิรูปมันเป็นแค่การจัดสรรพื้นที่น้ำให้เข้าถึงในพื้นที่ของเราเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
เดิมเกษตรกรกลุ่มนี้เนี่ยปลูกข้าว อีกพันหนึ่งอยู่
ค่ะ
นะฮะอีกพันหนึ่งอยู่ เมื่อเราเข้ามาดูพื้นที่แล้วก็ศึกษาโดยที่เอาผู้รู้เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยนะครับก็ลงความเห็นกันว่ามันน่าจะเป็นพันธุ์ข้าวหอมปทุมหนึ่งที่เหมาะสมกับพื้นที่ตรงนี้
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ประชุมร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรว่า เนี่ยที่เราศึกษามาอย่างเงี้ยนะฮะคนที่เขามีความรู้ก็แนะนำอย่างเงี้ย
ค่ะ
เห็นพ้องต้องกันไหมว่าเราจะปรับเปลี่ยนทั้งหมดเลยเนี่ยมาเป็นข้าวหอมปทุมหนึ่ง
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าพี่น้องเกษตรกรตกลงปรงใจกันว่าเอา
อืม
นะครับ จากเดิมที่ทำพันธุ์ข้าวหนึ่งอยู่เนี่ยเขาได้ผลผลิตเฉลี่ยอยู่ประมาณไร่ละ 700-800 กิโล
คุณต้องเปลี่ยนข้าวเปลือกเป็นข้าวสารให้ได้ แล้วมันจะได้อีกหลายๆอย่างแกลบก็ดี เรื่องของข้าวหักก็ดีข้าวท่อนก็ดีเนี่ยมันจะมีอีกเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไร เขาตอนนี้เขาตั้งโรงสีเล็กเองทำเองนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย หลังจากที่รับโครงการนี้มาผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ แล้วมันจะสร้างอำนาจในการต่อรองให้กับชาวบ้านได้ ว่าอันนี้ จากข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสาร และสามารถจะถึงหม้อถึง บริโภคได้หุงได้เนี่ยนะผมคิดว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับจึงได้มานั่งคุยกันแล้วก็วิเคราะห์ว่าเราจะทำอย่างไรเราจะทำตรงนี้ให้สำเร็จได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะเราก็พยายามที่จะ ติดตาม ดูสถานการณ์ดูการทำงานมา ก็ถือว่ามีความก้าวหน้ามากพอสมควรในการที่เราได้ดำเนินการมาถึงวันนี้นะณวันนี้
เริ่มต้นจากเรื่องของการทำนาข้าวนะครับ เราก็คงจะรับรู้รับข้อมูลมาเยอะเลยล่ะว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องชาวนาของเราเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างมากทำนาแล้วขาดทุนยังไม่ต้องพูดถึงตอนสุดท้ายที่มีการฆ่าตัวตายกันนะครับ
ค่ะ
จากนโยบายที่ผิดพลาดของทางด้านการเมืองหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าในก่อนหน้านั้นเราก็ได้ยินมาตลอดว่าชาวนาเนี่ยทำนาแล้วขาดทุน นะครับถามว่าขาดทุนเพราะอะไรอ่ะ นะฮะหนึ่งต้นทุนการทำนาสูง
อืม
นะครับเมื่อเทียบต่อผลผลิต
ค่ะ
สองเมื่อได้ผลผลิตมาแล้วเนี่ยชาวนาเอาไปขายเอาข้าวเปลือกไปขาย ก็จะได้ยินอยู่เสมอครับว่าถูกกดราคา อ้างว่าความชื้นสูงบ้างอะไรบ้างก็ปรับราคาลงไปเพราะฉะนั้นหลายปีนะครับทำนาเนี่ย เสมอตัวกำไรขาดทุนอยู่อย่างนี้
ค่ะ
ในที่สุดชาวนาก็เป็นหนี้พอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยก็จะมาต้องเริ่มต้นจากเรื่องของขบวนการการทำนาละ นะครับเมื่อวานนี้ผมมาถึงฝนตกหนักมากเลย ผมได้คุยคุณแรมเพราะผมมองไปที่ท้องนาแล้วผมมองหาควายไม่เจอสักตัวหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเรากำลังจะบอกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงในโลกนี้
อืม
นะครับไม่มีแล้วนะฮะมีเห็นคุณแรมชี้ไปไกลๆนะฮะบอกครอบครัวนั้นมีอยู่สัก 2-3 ตัวนะครับแต่เราจะมาเห็นสิ่งเหล่านี้เข้ามาแทนที่นะครับอุปกรณ์เครื่องจักรกลทางด้านการเกษตรนะครับ
ค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ย เราก็จะต้องทำให้พี่น้องของเราเนี่ยเรียนรู้ทัน นะครับเข้าใจมันมากขึ้นอาจจะไม่ทันในยุคนี้ไปถึงรุ่นลูกก็จะเข้าใจมากขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
เมื่อนาหน้าแล้งคราวที่แล้วเนี่ย เกือบ 20,000 ไร่ในพื้นที่หนองสาหร่ายไม่มีน้ำ นะเราก็มาคิดกันว่าเราจะทำอย่างไรในอนาคตก็คือเรื่องของการเปลี่ยนสู่เทคโนโลยีในการปลูกข้าวเทคโนโลยีในการผลิตข้าวผมก็ยกตัวอย่างให้อาจารย์ดวงพรซึ่งอาจจะต้องทำต่อไปก็คืออย่างข้าวน้ำน้อย ข้าวน้ำควบคุมน้ำ
ค่ะ
ข้าวใช้ท่อเอสลอนในการ
อา
ดูแลเรื่องน้ำเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องไป ตรงจุดนั้นด้วย
เป็นโครงการต่อไปที่จะต้องทำนะคะ
ครับข้าวนะครับครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรากำลังคิดต่อ
ค่ะ
ในโครงการก็คิดอย่างนี้ครับว่ายังไงก็ตาม เมื่อหมดฤดูการทำนาแล้วพี่น้องเกษตรกรก็จะต้องมีทุนเพื่อไปทำในฤดูกาลต่อไป นะครับเราก็ได้หารือกันบอกว่าเอางี้ไหม เราตั้งเงินหมุนเวียนไว้ก้อนหนึ่งนะครับไว้ก้อนหนึ่งในโครงการเนี่ยเพื่อรับซื้อข้าวเปลือกจากพี่น้องเกษตรกรในโครงการของเราเนี่ย
อ๋อค่ะ
โดยรับซื้อในราคาที่เหมือนกับโรงสีทั่วไป
ค่ะ
ตามประกาศของกรมการค้าภายใน
อา
นะครับเอาละอันนี้เกษตรกรได้ไปละนะครับได้เงินไปละเหมือนกับไปขายที่อื่นเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของเปอร์เซ็นต์ความชื้นว่าจะถูกกดหรือไม่ถูกกดแต่เรามีกติกานะฮะยังไงก็ต้องมีกติกาเพราะว่ารายในกในขอในคอในกลุ่มอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่
ค่ะ อื
ต้องให้เป็นธรรม
ม
นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ตั้งราคารับซื้อแล้วก็หักความชื้น
ค่ะ
ปกติแต่ไม่ต้องห่วงหักไปเท่าไหร่ยังไงก็ตาม สุดท้ายข้าวที่ผ่านขบวนการเข้ามาแล้วในโรงสียังเป็นของเขาอยู่
ค่ะ อ๋อ
ยังเป็นของเขาอยู่ฮะทุกวันนี้ข้าวถุงตอนนี้เป็นของพี่น้องเกษตรกรครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มาทำการสีข้าวโดยเครื่องโรงสีของเราซึ่งมีองค์ประกอบครบถ้วนตั้งแต่เรื่องของการอบความชื้นไปเรื่องของการสีไปขัดมันไปบรรจุภัณฑ์สุดท้ายโดยคณะบริหารธุรกิจเข้ามาช่วยในเรื่องการตลาดด้วย
ค่ะ อืม
นะครับตรงนั้นก็จะเป็นรายได้ที่หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเงินตรงนี้เป็นของพี่น้องเกษตรกร
เหมือนเป็นส่วนแบ่ง
ถูกต้องครับ
คือส่วนเกินจากการขายข้าวเปลือกให้อ๋อค่ะ
จากการขายข้าวเปลือกถูกฮะจริงๆเขาเป็นเจ้าของทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าเรายืมเงินของมหาลัยมา19ล้านกว่า
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยมาคิดว่าเอาอย่างนี้หลังจากซื้อข้าวเปลือกไปแล้วตัวข้าวสารเนี่ยมาทำกำไรตรงนี้แบ่งคืน
ค่ะ อ๋อ
นะครับก็เหมือนกับปันผลให้กับเขาไปตามระยะเวลา
ค่ะ
จนกระทั่งคืนมหาลัยไม่มีดอกเบี้ยนะฮะจนกระทั่งคืนมหาลัยครบหมด
ค่ะ ค่ะ
มหาลัยยกทั้งหมดเนี่ยให้กับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้
ให้ชุมชนอ๋อ
เพราะฉะนั้นชาวนาก็จะกลายเป็นเถ้าแก่โรงสีหมดทุกคนท
อ๋อี่ค่ะ
นั่งอยู่ตรงนี้ฮะอนาคตก็คือเป็นเถ้าแก่โรงสีคุณแรมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เออ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโครงการที่เราคิดขึ้นมานะฮะหลังจากนั้นท่านอธิการบดีบอกว่า ถึงข้าวสารแล้วก็ยังไม่พอ
อา
นะฮะจะต้องเอาส่วนที่มันเหลือเนี่ยปลายข้าวเศษข้าวลำข้าวต่างๆเนี่ยไปทำให้มันเกิดประโยชน์
ค่ะ
มันเป็นเกษตรอัจฉริยะของเฉพาะหนองสาหร่ายอันนี้ก็มีส่วนจริงเพราะว่า
อืม ค่ะ
มันก็จะต้องเอาไปพัฒนาหรือไปปรับให้เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ใช่ไหมคะถ้าเราจะไปพื้นที่อื่นเราก็ต้องเอาเทคโนโลยีเนี่ยเอาไปปรับเพราะฉะนั้นไปได้ทั่วประเทศทั่วโลก
ค่ะ อา ค่ะ
ไปได้เสมอค่ะ
ยินดีนะครับที่จะเป็น เรียกว่าเป็นครูเป็นอาจารย์
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นผู้ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชาวนาทั่วไป
ค่ะ
ที่สนใจเรียนรู้ทั้งภาครัฐและเอกชนโดยที่เราไม่คิด มูลค่าใดทั้งสิ้นนะยินดีต้อนรับในเบื้องต้น
ค่ะ
แล้วก็ให้เรียนรู้กระบวนการจัดการ สถานที่ตรงนี้อนาคตก็จะเป็นโรงเรียนหรือเป็นวิทยาเขตหนึ่งของม.Rangsit
อืม
นะนิสิตนักศึกษา 17-18 คนที่เดินเกะกะเกะกะอยู่ตามนี้ในเบื้องต้น
<chuckles> ค่ะ
นะก็จะได้มีโอกาสใช้สถานนี้เป็นสถานที่หรือเป็นห้องเรียนนอกห้องเรียนจากม.อีกครั้งหนึ่งจะใช้กระบวนการตรงนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วภูมิปัญญาหรืออาจารย์ของเราในวันนี้ท่านอยู่ในม.Rangsit มีอาจารย์เพียงแค่คณะประมาณ 30 หรือ 40 คน แต่ถ้าเกิดมาเรียนในหนองสาหร่ายเรามีอาจารย์อยู่ประมาณ 3,622 คน
ค่ะ
คือคนตำบลหนองสาหร่ายพร้อมยินดีเป็นอาจารย์ให้กับพวกเราทุกคนทุกท่านอยู่แล้ว
อา ค่ะ
กลิ่นโคลนสาบควายกล้าวกายหนุ่มสาวแห่งชาวบ้านนา ไม่ลอยเลิศฟ้าเหมือนชาวสวรรค์ หอมกลิ่นน้ำปรุงฟุ้งอยู่ทุกวัน กลิ่นกระแจะจัน หอมเอ่ยผิวพรรณนั้นต่างชาวนา อย่าดูถูก ชาวนาเห็นว่าอับเฉา มือถือเคียวชันเข่า เกี่ยวข้าวเลี้ยงเราผ่านมา ชีวิตคนนั้นมีราคาต่างกันแต่ชีวิตชาวนา บูชากลิ่นโคลนสาบควาย
ขอบพระคุณมากค่ะ
ก็ต้องขอฝากขอบคุณกับทั้งทาง คณะม.Rangsit นะครับคือทั้งด็อกเตอร์หรือว่าอาจารย์ทั้งหลายที่เข้ามาดูแลในโครงการนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่เอาโครงการดีๆมาให้กับคนในชุมชนของหมู่ที่ 6 บ้านหนองทราย ก็ ขอให้มีโครงการนี้นะครับอย่างยืดยาวและยืดเยื้อต่อไปนะครับความยืดเยื้อนี่หมายความว่าไม่ใช่ไม่ดีนะครับยืดเยื้อในทางที่ดีหมายความว่าให้มันยาวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็คนในชุมชนจะได้มีรายได้เพิ่มครับ
ภูมิใจค่ะที่มีโครงการดีๆอย่างนี้เข้ามาในชุมชนค่ะ
ก็อยากจะบอกกับพี่น้องเกษตรกรที่ทำนา ถ้า เห็นหนทางในทางที่ดีควรจะมาเข้าเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็เข้าโครงการของ ชาวนาอัจฉริยะที่ทางดร.แกได้มาช่วยเราก็นึกว่า น่าจะเป็นทางที่ดีกว่าไปขายให้พ่อค้าคนกลาง ครับ
ปัจจัยตรงนี้ก็คือเห็นมีเขามีโรงสีอยู่ในหมู่บ้านด้วย แล้วก็เราก็ ในเข้าในโครงการมันก็เหมือนมีพ่อมีแม่อีก <laughs> มีพ่อมีแม่คอยดูแลเราอีกทีหนึ่งแล้วก็ อย่างหนึ่งก็ทำนาไร่อยู่ ก็อยากจะเอามาร่วมกับตรงนี้ด้วย